ยินดีต้อนรับสู่อุทยานการฝึกเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชายชั้นปีที่สาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารสามารถนำความรู้จากการฝึกภาคปกติ เพื่อนำมาปฏิบัติในภาคสนาม ห่วงเวลาที่ใช้ในการฝึกจำนวน ห้า วัน ซึ่งมีวิชาที่ใช้ในการฝึกดังนี้ การเข้าตีของหมู่ปืนเล็กในเวลากลางวัน
อาร์ พี จี สองกระบอกกระสุนปืนอาก้าสามร้อยนัด ลูกระเบิดขว้างสองลูกเอกสารจำนวนหนึ่ง ฝ่ายเราปลอดภัยทุกนายกระสุนใช้ไปสองในสามอัตราขอเบิกทดแทน ขวัญและกำลังใจดีพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่งเปลี่ยน
การเดินเข็มทิศในเวลากลางวันและกลางคืน
ไม้สองมุมเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่คุณก็จะบอกเหมือนกัน ท่านก็ตั้งเดินไปตามระยะนั้น ระยะที่ครูบอกไปอย่าบอกเป็นเม็ด การเดินกลางคืน นะ ถ้าเห็นไกลเลงไกลไว้ก่อนแต่ว่าเดินไปตามที่เราเห็น เช่นมุมนี้ แปดสิบองศา เลงไปเห็นต้นไม้ไหนมันนู้นยอดนู้นมันตัดกับขอบฟ้าอยู่นั่นน่ะมันเห็นตัดขอบฟ้า
ระยะ สองร้อยเก้าสิบเมตร
สองร้อยเก้าสิบเมตรเท่ากับ
กับสามร้อยหกสิบสี่ก้าว
สามร้อยหกสิบสี่ก้าว
การตั้งรับและการล่นถอย
ส่วนนี้ นะ ไปในส่วนนี้ ต่อไปพื้นที่ตั้งรับ พื้นที่ตั้งรับความรับผิดชอบของส่วนต่างๆมันก็จะมีอยู่ ของ อันแรกก็คือ หมู่ หนึ่งหมู่หมู่เป็นเล็กเนี่ยสิบเอ็ดนายเนี่ย ดูความกว้างด้านหน้าเขตรับผิดชอบเขตรับผิดชอบนะกว้างด้านหน้าเนี่ย สามสิบ ถึงหนึ่งร้อยเมตร หมู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่นะสิบเอ็ดนายสามสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรแต่ถ้ามีอาวุธ
การฝึกรบพิเศษเรื่องการดำรงชีพในป่า
ทำอะไร เอาไปลองหวดนึ่งข้าวข้าวเหนียวเราก็ตัดซะปั๊บปั๊บ ตัดให้พอดีกับหวดก้นหวดนะครับปั๊บปั๊บเสร็จแล้วอะไรเอาเปลือกออกก่อน แล้วก็ผ่ากลาง เอาไส้มันออก ให้เหลือแต่ด้านขอบมันวาง วางครับวางที่หวดเสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวใส่ที่บ้านครูใช้ตัวนี้เพราะที่บ้านครูปลูกเยอะ ข้างล่าง
และการยิงปืนด้วยกระสุนจริง
ให้ช่องข้างในขยายตัว ปืนจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเปิดห้องเลื่อนไว้ลักษณะนี้ เวลาเราลงไปปุ๊บกระสุนหนึ่งสองหนึ่งนัดบรรจุเราตัวสั่งบรรจุ ให้เราเอาปืนลูกกระสุนเนี่ยไปทิศทางด้านหน้านะครับบรรจุเข้าไปเลยปั๊บ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะครับบรรจุเข้าไปปั๊บ ทำไงต่อ ตบคันหลังให้คันหลังให้ไอ้กระสุนป้อนเข้าไปในรังเพลิง ปั๊บเข้ายัง เข้าแล้วพร้อมทำการยิงยัง พร้อมนะครับพร้อมทำการยิง เมื่อบอกว่าเริ่มยิงเราก็กดปุ่มนี้ลงเลยปั๊บ เริ่มยิงเราก็เอานิ้วเข้าไปในโกไกนะครับเมื่อยิงเสร็จแล้วสมมติว่ายิงยิงเสร็จแล้ว เราก็ห้ามไกเลยปั๊บห้ามไก
การดำเนินการฝึกได้ปฏิบัติตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และอยู่ภายใต้การควบคุมของ พันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม อย่างเคร่งครัด
หน้าที่ตัวเองจะต้องทำ นะครับ อย่าฝืน สิ่งใดที่เขาห้ามอย่าทำ นะครับ สิ่งใดที่มันดี สิ่งไหนที่มันดีๆให้นำออกไป อันไหนที่มันไม่ดีให้พวกเราเหยียบทิ้งไว้ที่นี่